เอ๋พรุ่งนี้ไปอีกเหรอ
ไปไปไปนะไปปะ
ดูก่อน
ทำไมฟิตจังอะ
ถ้าถ้า
เอาเวลาเดินเวลาเดิน <laughs> พี่ฉัดงงอะไรวะ <laughs> เราจับเผื่อไว้แล้วนะเอ๋ จับเผื่อไว้แล้ว โอเคทีมต่อไปเอ้ายัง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  อันนั้นแบตหมดยังพี่พี่ท็อปแบต แบตหมดยังอันนั้นอ่ะ อ่ะ ฮะ จองไว้ยังไม่มาเลย สวยงามส่ง โอเค ฮะ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max
ไอโฟนสิบห้ามาแล้ว
ฮะ
ไอโฟน
ไอโฟนไอโฟน
ไอโฟนเหรอ
เอาไหมไอโฟน
ไม่เอา
ไอโฟนไอโฟนสิบห้า
<laughs> แฉงหน้าเลย
เจ็ดเลนเนี่ย
เจ็ดเลนเลยเหรอ
จริงกล้องจีนสวย สวยมากถ่ายสวย
อ๋อไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
แสงน้อยแสงมากไม่ต้องห่วง
พวกเสี่ยวมี่
ราคาราคาซื้อ ราคาไอโฟนซื้อไอโฟนได้ประมาณหกตัว ไม่เวลาเขาเติมอ่ะเวลาเขาเติมเขาเติมไงเวลาเขาตั้งรับเขาจะลงมาเยอะ เขาฟิตเขาได้อยู่
สวยงามยิงเลย ไอ้จุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
สวย
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวสวยงาม
ได้อยู่ได้อยู่
ยิง
นี่นี่นี่บ้างนี่นี่นี่ฝั่งนี้
เรียกดิเดี๋ยวเขาก็รู้ดิ โอ้ไปตะโกนอย่างนี้เขารู้หมด
ลิเวอร์พูลสองหนึ่ง
จบยัง
เก้าสิบแล้ว
สติปเน็ตอะสติปเน็ตอะ สติปเน็ต
ทีม
ฮะ
ลีกไหน
ลีกทู
อังกฤษทูใช่ไหม
ลีกทู
ทีมเน็ตเหรอ นำหนึ่งศูนย์
นำแล้วเหรอ
เจอใครอ่ะ
อ่าทีนี้ศูนย์ศูนย์อยู่
เจอฮาคอนฮาฮาโลเกตลาว ฮะ
โอ๊ยไกลนิดเดียว
ยูเครนห้าศูนย์
โอเคนะ
บันเน็ตอะบันเน็ต
บานเน็ตลีกทูใช่ไหมครับ
บันเน็ตเอ่อลีกวันเนี่ย
ลีกวัน
บันลี่บันลี่
อ๋อบาสบานลี่นำสามศูนย์
สามศูนย์สบายนะ
สอง
เสมอเสมอตอนมันนำหนึ่งศูนย์ไง
อ๋อ
เล่นเสมอไปตอนนำหนึ่งศูนย์
ก็ตอนนี้แสดงว่านำอยู่สองลูก
นำสองลูกจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เก้าสิบแล้วครับ ก็เจ็บแล้ว
แหมติ๊บเนี่ยมันใส่หูหาย
ทีมเนี่ย
มันเพิ่งจะยิงเมื่อกี้นี่เองเมื่อกี้นี่ออกไปดูยังศูนย์ศูนย์เลย
สวย ได้อยู่
ไม่
รัสเซียหนึ่งหนึ่ง
รัสเซียหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
เอ้า สวยงาม
รัสเซีย
<laughs>
รัสเซียมาโดนนำอ๋อเราลองไปลูกนึง
ถ้าลองก็เข้านะครับผู้ลอง
ไม่ไม่
นดอนเอาไงนดอนเอาไงนดอนเอาไง
ลองช้าไปไง
ขอ
ทีแรกแต่ลองได้ทีแรกแล้ว พอจะกดลองปุ๊บแม่งยิงแล้วไง
ยิงเลย
มันโดนก่อนรัสเซียโดนก่อน นี่ก็ขัดเจ้าอยู่
<laughs>
เวลาเขาอย่างเงี้ยเราต้องวิ่ง
ง้าง ง้างตั้งแต่พระรามแปด <laughs> เลยยิงข้ามติ่งชันไปเลย สวยงาม สวยงาม
ยิง
ยิงเลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนิดเดียว
ตอบได้
ทำไมมันเหลือไว้จริงไหม
เบลเยียมชนะแล้วเหรอวะ
อะ ผมเอามาสองเครื่อง
ตีไปซื้อเนี่ย เน็ตมีอ่ะ เน็ตมีถ่ายวิดีโอสวย
เล็ดเมียฮะ
ใช่
หัวเว่ย
มันไม่หัวเว่ยหัวเว่ยอย่าไปใช้ตอนนี้เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่อง
กูเกิล
ไลน์เล่นไลน์ไม่ได้
แต่กล้องมันซูมชัดนะครับ
แต่มันโอเคอยู่หัวเว่ยอ่ะ
ชอบอเมริกาเวลามันล็อกอะผมซื้อ iPad ลูกผมลืม
มันบล็อกบล็อกอะไรที่รหัสไง
อะ
มันมีชิปอยู่อ่ะ
มัน มันมันอันนี้ไม่ได้เลยอะ
เล่นไม่ได้
เลยต้องทิ้งไปเลยอะ
จริงๆเอามาล้างได้
มันมันล้างไม่ได้เลยอะ
ล้างได้เอามาที่
เหรอ
เออ
ผมก็เลยเอาไปขายร้านต่อแล้วซื้อเครื่องใหม่เลย
ทีร้านนั่นก็ไปล้าง
อืม แล้วมันมัน ล้างยังไงก็ไม่รู้มันทำได้
มันใช้โปรแกรมล้าง
อ๋อเหรอ มันทำได้อะ
สร้างอีมี่ใหม่มันสร้างอีมี่ใหม่เลย
เหรอ ผมก็ว่ามันทำไมซื้อของผมง่ายจัง
เรายังไม่ซื้ออ่ะแหม เอาไปเป็นอะไรยังได้เลย
ใช่มันบอกว่าถ้าไม่ได้ก็ได้แต่เป็นเครื่องอะไรอย่างเดียวเขาว่าอย่างนี้
มันทำได้โดนมันหลอก
นะฮะ ผมไปที่ไอแคทสี่ห้ารอบเหมือนเดิมเขาบอกไม่ได้ไม่ได้
ไอ้แคร์มันไม่ได้หรอกมันไม่มีทางทำให้คุณหรอก คุณไปมาบุญคลองนู่นสามพันสามพันห้าแก้ได้หมดทีนี่
เอาละ
โดนล็อกขนาดไหนก็แก้ได้เอามาดิ
อืม
อ๋อหมายที่ iPad โดนล็อกกันเหรอ
ใช่
เออ ให้รับให้ใช้ของค่ายมันนะ
ยุ่ม
เฮ้ยประตูเป็นไรเปล่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูประตูก่อนประตูเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประตูเป็นไรเปล่า
ออกคู่เหรอ
โดนอะไรอ่ะ เท่าไหร่เสมอหนึ่งหนึ่งอยู่วะหรือว่านำแล้ว หนึ่งศูนย์ อ่ะดูด้วยดูด้วย ข้อพลิกข้อพลิก
แพ้เสา แพ้เสา เสาแข็งว่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนประตูตัวเปลี่ยนประตูตัว
เจ็บเป็นประตู
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ใครเป็นเป็นได้ไหมน่ะ
หาถือได้เหรอ
ยืมได้ไหมประตู ยี่สิบบาท <laughs> เอาได้ได้เป็นตัวสำรองอะ พี่เมย์จะเป็นประตูอ๋อ
ทดต่อเลยทดต่อไปเลย ทดต่อทดได้เพิ่มเป็นหนึ่งนาที
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ไปเล่น